อ่ะขอสัมภาษณ์หน่อย สาวโสดสาวน้อยผู้โชคดี ชื่ออะไรครับ น้องก้อยนะครับน้องก้อยสาวโสดผู้โชคดี แย่งช่อโบเก้ได้ คุณไหนแย่งได้ก็จะได้เป็นเจ้าสาวแย่งวันนี้ปีหน้าได้แต่งปีหน้าได้เป็นเจ้าสาวอ่า ขอเรียนเชิญทุกท่านไปงานแต่งงานน้องก้อยปีหน้าครับ อ่าน้องก้อยอวยพรให้บ่าวสาวครับ
ก็ขอให้น้องทั้งสองคน มีความสุขแล้วก็เคียงข้างกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ
อ่ะขอบ่าวสาวอวยพรให้น้องก้อยครับ
อ่าว่าที่เจ้าบ่าวคะ ว่าที่เจ้าบ่าว
ว่าที่จะบ่าวมาด้วยเหรอ
พี่ไปค่ะ
พี่ไปจ๋าพี่ไป ขอเชิญโชว์หน่อย
เชิญหน่อยโชว์เลยค่ะ
ขึ้นมาบนเวทีหน่อยพี่ไป คนไหน เมื่อเช้าแต่งชุดไทยนะฮะ
ค่ะ
เต้นเต่างอยด้วยใช่ไหม อ๋อคนนี้นี่เองพี่ไปโอ้โหอ่ะพี่ไปขึ้นหน่อย
เป็นปีของฉัน
คู่กันคู่กันทางนี้ทางนี้คู่กัน โชว์หน่อยอ่ะ อวยพรเลยครับผู้บ่าวสาว
ขอให้พี่ก้อยกับพี่ไปนะคะ ขอให้มีข่าวดีในเร็วๆนี้ตามหนูมา ค่ะ รออยู่นะคะ
ค่ะอ่ะน้องโป้อวยพรครับ <laughs> ทำไมไม่ถูกกันเหรอบอกตา
ขอให้พี่ไบค์กับพี่ก้อยรักกันนานๆครับ หนักนิดเบาหน่อยก็ สู้ๆนะครับ
อ่ะถ่ายภาพก่อนลง อ่าเรียบร้อยครับขอบคุณครับน้องก้อยและพี่ไปครับ สาวน้อยผู้โชคดีอ่าปรบมือให้น้องก้อยพี่ไปหน่อยครับ เอาละครับตอนนี้ คู่บ่าวสาวจะมีภาพประทับใจให้ทุกท่านได้รับชม เมื่อเช้าภาพประทับใจหอมแก้ม อ่าตอนนี้เป็นอะไรดีครับ ตอนนี้อยากเห็นอะไร
จุ๊บจุ๊บ
อะไรนะ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ เดี๋ยวถามก่อนได้ไหมครับ ใครอยากเห็นบ่าวสาวจุ๊บจุ๊บขอเสียงหน่อย อ่า เพื่อนๆอยากเห็นได้ไหมครับ ได้นะอ่า หันหน้าเข้าหากันกอดเอวกัน เดี๋ยวนับก่อนใจเย็นๆเออเช็ดปากก่อน <laughs> อ่าเตรียมตัวหนึ่ง สองสามเอ้ย ช่างภาพบอกไม่ทำ ไม่โดนด้วย อ่าเอาใหม่หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับปรบมือหน่อยครับ คู่บ่าวสาวมอบภาพประทับใจให้แล้วนะครับลำดับต่อไป ก่อนที่คู่บ่าวสาวจะอำลาเวทีขอให้คู่บ่าวสาวกล่าวขอบคุณแขกทุกท่านอย่างเป็นทางการครับ
ค่ะก็วันนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณ แม่ตุ๋ย พี่ปานะคะ แล้วก็ครอบครัวทางพี่โป้งมากเลย ที่รักและเอ็นดูหนู ไม่งั้นงานนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นมา ขอบคุณคุณยายคุณแม่ คุณย่า แล้วก็ลุงลุงอาอาทุกคนค่ะที่เลี้ยงหนูมา คิดว่าจะมีวันนี้เหมือนกัน ถ้าพ่ออยู่ก็คงจะดีใจมากเลย ค่ะขอบคุณแขก ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะที่มาร่วมงานของขวัญกับพี่โป้งในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ปรบมือครับขอฟังเสียงนุ่มๆของเจ้าบ่าว
ก็ ขอขอบคุณ แม่ก้อยครับที่ อารักและเอ็นดูผม ที่เปิดโอกาสให้ มาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของแม่วันนี้แล้วก็ขอบคุณแม่ตุ๋ย ถ้าไม่มีแม่ตุ๋ยก็ไม่มีงานวันนี้เหมือนกันครับ แล้วก็ขอขอบคุณแขกทุกท่านนะครับ ที่มาแสดงความยินดีในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ปรบมือครับ